สวัสดีค่ะ ดูไพ่สายฮีลใจหนึ่ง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 ทาโร่นะคะ คลิปนี้เรามาพบกันนะคะ ตอนเช้าตรู่ของวันที่ สิบสอง มีนาคมนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อนะคะ คนที่จบกับคุณไปนะคะ ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไง เรามาส่องชีวิต คนที่จบกับคุณไปนะคะคนที่จากคุณไปอะนะคะ อ่า แต่ตอนนี้เรามาดูรหัสลับเกี่ยวกับตัวคุณกันก่อนนะคะ ซึ่งจะรู้ได้ว่านะคะ คลิปนี้เป็นของคุณหรือเปล่านะคะ มาดูใบแรก เด็กถือเหรียญนะคะ คุณเป็นคนกำคุณกำลังจะ อ่า เริ่มต้นทำในสิ่ง โอ้ยแม่หมอลิ้นรัว <laughs> คุณกำลังเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้ช่วงนี้เวลานี้นะคะ คุณกำลังคิดเรื่องเงินนะคะ คุณกำลังคิดเรื่องเงินนะคะ หลักใหญ่ๆในชีวิตตอนนี้กำลังคิดเรื่องเงินนะคะ จะหาเงินมาจากทางไหนนะคะ จะทำอาชีพอะไรที่จะทำให้ได้เงินมาเยอะๆ หรือได้เงินมาใช้จ่ายในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้คุณจะคิดเรื่องเงินเป็นพิเศษนะคะ เอามาดูกันต่อนะคะ เป็นยังไงคะ กล้องของแม่หมอเนี่ย <laughs> เอามาดูพลังงานที่สอง รหัสลับที่สองนะคะ จะตรงกับคุณไหมคะ ตรงกับใครนะคะ มาดูรหัสลับไปที่สอง Y นะคะ The Tower ตึกถล่มนะคะคุณผู้ชม รหัสลับใบนี้นะคะ คนบางคนอาจจะกำลังตกอยู่ในภาวะที่ไปต่อไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะคะ การเงินก็คือ คุณถังแตก คุณไม่มีเงินเลยนะคะ อยู่ในภาวะที่ติดขัดมากๆนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์คุณก็เลิกลาเลิกร้างกันไปนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจก็ไปต่อไม่ได้นะคะ ธุรกิจต้องเลิกธุรกิจไปอะนะคะ มาดูรหัสลับที่สามตรงกับใครคะ คุณคือ The World นะคะ รหัสลับนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ชอบในการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ คุณอาจจะเดินทางท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆ มีชีวิตที่สดใส มีชีวิตที่ราบรื่นนะคะ ชีวิตของคุณเป็นชีวิตที่สะดวกสะดวกสบายนะคะ ชีวิตที่ประสบผลสำเร็จนะคะ ว้าวนะคะ สามพลังงาน สามรหัสลับนะคะ คุณผู้ชม พลังงานไหนตรงกับคุณนะคะ หรือพลังงานไม่ตรงเลยก็ดูคลิปนี้ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ คุณผู้ชม <laughs> กราบขอบพระคุณนะคะ อ่ะเรามาดูกันต่อนะคะว่า พลังงานของคนที่จบจากคุณไปตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงนะคะ มานะคะ มาดูพลังงานของเขากันก่อน คนที่ทรยศหักหลังคุณนั่นแหละนะคะ คนที่ไม่จริงใจ คนที่ทำอะไรลับหลังคุณนะคะ เหมือนหรือคนที่ขโมยอะไรจากคุณไปนะคะ เช่นขโมยหัวใจนะคะ ขโมยสิ่งของมีค่านะคะ ขโมยช่วงเวลานะคะ อืม หรือจะขโมยจริงๆก็ได้นะคะ อืม ซึ่งเป็นทรัพย์สินเงินทองอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งคนคนนี้เขาก็ไม่ได้จริงใจไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณนะคะ คนที่ทรยศหักหลังทำ คนที่ทำอะไรลับหลังคุณนะคะ พลังงานนะคะ เนี่ย คนที่จบกับคุณไปนะคะ มาดูพลังงานต่อนะคะ ดูกันต่อนะคะ ครูบาอาจารย์ คนที่มีความรู้ คนที่ชอบ คนคนนี้เขาอาจจะไม่ชอบสังคมนะ เขาชอบอยู่คนเดียวนะ แต่เขาเป็นคนที่มีความรู้นะคะ เป็นคนที่เป็นระดับถึงครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ อ่า แล้วเขาก็ อืม ชอบศึกษาหาความรู้นะคะ แล้วภายนอกของเขาก็จะดูดีนะคะ น่านับถือนะคะ เป็นบุคคลที่น่านับถือ เป็นระดับถึงครูบาอาจารย์ได้นะคะ มาดูพลังงานที่สามกันต่อนะคะ เขาคือใครที่จบจากคุณไปนะคะ พลังงานของคนที่ เขาอาจจะเป็นคนที่ประหยัดนะ เป็นคนรู้จักใช้เงิน เป็นคนที่ เอ่อ ทำอะไรเขาจะคิดถึงสุดส่วนตัวไว้ ส่วนตัวว่าซั่น ดินรั่ว <laughs> ส่วนตัว เขาจะคิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตัวของเขาก่อน ก่อนเขา ตอนที่เขาจะคิดถึงคนอื่น เห็นไหมคะ เขาจะเหยียบเงิน กอดเงินนะคะ เงินจะอยู่กับเขา ตัวของเขาเนี่ย เขาจะเก็บจะกอดไว้อย่างดี หมายถึงคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ตระหนี่ขี้เหนียวนะคะ ที่แต่ที่จะเป็นคนแบบ รู้จักใช้เงินน่ะนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจะนึกถึงคนอื่นเท่าไหร่ นึกถึงแต่ตัวเขาเองนะคะ อืม เป็นคนที่ชอบเจ็บตัว เป็นคนที่ชอบไม่เปิดเผยตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่เห็นแก่ตัวเองเป็นใหญ่ด้วยนะคะ อืม พลังงานที่สามคือแบบนี้นะคะคุณผู้ชม อ่ะ มาดูพลังงานที่สี่ พลังงานของคนที่จบจากคุณไป เขาคือใครนะคะ พลังงานของเพื่อนสนิท คนสนิท ญาติสนิท คนที่สนิทกับคุณนะคะ คนที่เคยมีความรู้สึกดีๆให้กัน เห็นไหมคะ คุณจะไปดื่ม ไปกิน ไปเที่ยวนะคะ มีความเห็นอกเห็นใจกันนะคะ มีอะไรก็แสดงความยินดีต่อกันมาตลอดนะคะ แต่ตอนนี้เขาได้เดินออกจากชีวิตคุณไปนะคะ อ่ะ มาดูพลังงานที่ห้านะคะ ดูกันต่อค่ะ ต่อนะคะ พลังงานที่ห้าเด็กถือถ้วย คนที่แอบรักคุณ คนที่เคยมีความรักให้คุณ คนที่คิดดีกับคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณนะคะ แต่เขาเป็นคนที่เคยรักคุณนะคะ เคยชื่นชมคุณ หรือไม่ก็เคยบอกรักคุณนะคะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่านะคะ เอานะคะคุณผู้ชม พลังงานออกเยอะมาก อ่ะ มาดูพลังงานที่หกนะคะ พลังงานสุดท้าย ที่วันนี้แม่หมอจะ โอ้ พลังงานนี้ คนคนนี้เป็นคนที่มีทรัพย์สินนะคะ เป็นคนที่มีทรัพย์สินมรดก เป็นคนที่มีความเป็นอยู่ถึงกับรวยเลยนะคะ เป็นคนที่มีมรดกทรัพย์สินเยอะนะคะ ที่ดินนะคะ อาจจะมีที่ดินเยอะนะคะ มี มีรถ มีที่ดิน มีบ้านนะคะ มีทรัพย์สินมากมายนะคะ เนี่ย มีความเป็นอยู่ดีเลยแหละนะคะ เขาอาจจะเพิ่งได้รับ เอ่อ มรดกจากทางครอบครัวหรือไม่ก็อาจจะได้รับโชคมานะคะ อืม แล้วเรามาดูกันนะคะว่า คนที่จากคุณไปเนี่ยชีวิตอะเรามาส่องชีวิตเขาว่าตอนนี้นะคะ มา ตอนนี้เลยนะคะ ที่เราจะส่องเขาเนี่ยนะคะ เขาเป็นยังไง เขาอยู่ เขาอยู่ยัง ยังไง เขาใช้ชีวิตยังไงนะคะ เขาเริ่มต้นใหม่หรือยังนะคะ มานะคะ พลังงานแรกนะคะ ไม่ค่อยจะดีนะคะ เกี่ยวกับการทำงานก็ไม่ค่อยจะราบรื่นนะคะ เหมือนทำงานหนัก แต่ค่าตอบแทนไม่พอกับการดำรงชีวิต ต้องต่อสู้ดิ้นรน ต่อสู้ทั้งงาน ต่อสู้ทั้งคนที่คิดไม่ดี คิดไม่ซื่อ ผู้คนรอบตัวทำให้เขา ทำให้ชีวิตเขาไม่มีความสุข มีแต่คนคิดร้าย คิดไม่ดีนะคะ นี่ อยู่ในแวดวงของการงานที่ไม่ดี แวดวงของคนที่คิดไม่ซื่อเหมือนกันนะคะ อยู่กินแบบลำบาก เนี่ยคือพลังงานที่หนึ่งนะคะ พลังงานเรามาส่องอีกนะคะว่า ความเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงอีกนะคะ เหมือนกำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่าง แต่ตัดสินใจไม่ได้นะคะ อยู่ระหว่างการรอคอย อยู่ระหว่างการตัดสินใจนะคะ ว่าจะอยู่หรือจะไปนะคะ เป็นได้หมดทั้งความสัมพันธ์นะคะ เป็นได้หมดถึงการทั้งการงานความเป็นอยู่นะคะ ว่าเขาจะอยู่ตรงนั้นนะคะ ว่าเขาจะอยู่จุดนั้นหรือเขาจะเดินออกมานะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็คือ เขากำลังตัดสินใจว่าจะจบจากคนที่เขาดิวอยู่คบอยู่ หรือเขาจะจากมานะคะ อืม อยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไปนะคะ เอามาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชม พลังงานของคนที่จบจากคุณไปเขาเป็นยังไงนะคะ อุ้ยพลังงานที่สามนี้แย่ถึงขั้นแย่เลยนะคะ มีอาการที่เหมือนเขาจะเจ็บป่วย ไม่สบาย คิดมากวิตกกังวล สิ่งแวดล้อมบรรยากาศรอบตัวทำให้เขาต้องปวดหัวทุกข์ทรมานนะคะ ต้องเก็บตัวอยู่ในห้องเพียงคนเดียวนะคะ พูดกับใครไม่ได้บอกใครไม่ได้นะคะ จะไปต่อก็ไม่ได้จะพอก็ไม่ได้นะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ คิดทุกวันจนปวดหัวมีความทุกข์ความวิตกกังวลชีวิตมีความลำบากนะคะ มาดูกันต่อนะคะ พลังงานของคนที่จบจากคุณไป ตอนนี้เขาอยู่กับคนที่เขาเลือกชีวิตเขาเป็นยังไง The Lover นะคะ บางคนก็นะคะ มีความรักที่ไม่จริงใจนะคะ เขาไปอยู่กับคนที่เขาเลือกคนที่เขารักใช่ไหมคะ The Lover แต่ว่ามันเป็นความรักที่ฉาบฉวยนะคะ The Lover นี่เป็นความรักที่ฉาบฉวย ไม่จริงใจ ไม่ใช่คู่แท้ ไม่ใช่มิตรแท้นะคะ อาจจะมีอาจจะเป็นมีมือที่สามหรือไม่คนรักก็จะ คิดกับเขาแค่ฉาบฉวยคิดกับเขาแค่เสน่หานะคะไม่ได้คิด ร่วมคู่ นะคะเป็นคู่ครองกันจริงๆนะคะเป็นความรักที่ฉาบฉวยเป็นความรักที่มี คำว่าเสน่หาเข้ามานะคะ คือความลุ่มหลงนั่นแหละนะคะ ตอนนี้เขาอยู่กับความรักที่ มีคำว่าความลุ่มหลงความหลงเข้ามานะคะไม่ใช่ความรักที่ จริงจังจริงใจอะไรนะคะ อ่ะมาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เขากับคนที่เขากับมือที่สามนะคะพลังงานของคนที่จบกับคุณไปเขากับมือที่สามอยู่ยังไงนะคะ สามเหรียญนะคะ บางคนก็มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆนะคะสามเหรียญเห็นไหม จะมี หญิงหนึ่ง ชายสองหรือไม่ก็หญิงหญิงสองคนชายหนึ่งคนนะคะ ในชีวิตของเขาจะจะมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็น ชีวิตคู่นะคะความเป็นอยู่ ธุรกิจการงานอะไรต่างๆนะคะ อืมบุคคลคนนี้จะมี มือที่สามเข้ามานะคะ มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเขานะคะ อืม มาดูพลังงานกันต่อค่ะคุณผู้ชมคนที่จบจากคุณไปตอนนี้พลังงานชีวิตของเขาเป็นยังไงนะคะ พลังงานนี้ดีนะคะ พลังงานคนที่จบกับคุณไปบางคนนะคะพลังงาน อันใบนี้เป็น Queen of Cup นะคะ อ่าเป็นพลังงานที่สุขสบายเป็นพลังงานที่ไม่ต้องทำอะไรก็ มีคนรับเลี้ยงดูแลนะคะพลังงานนี้อาจจะดีนะคะ บางคนก็สุขสบายเป็นถึงคุณหญิงคุณนายนะคะมีคนรับเลี้ยงนะคะ อ่า พลังงานที่สบายสบายไม่ต้องทำงานเยอะนะคะ ทำไมไพ่ปิวค่ะ มาดูกันต่อค่ะคนที่จบจากคุณไปตอนนี้เขาเป็นยังไงคะชีวิตของเขานะคะ อ่ะต่อค่ะ บางคนกำลังจะโยกย้ายนะคะ กำลังจะโยกย้ายกำลังจะเดินทางกำลังจะ เหมือนเขาจะ เดินจากมาจากสิ่งอะไรบางอย่างที่เขาเจอนะคะ เขาอาจจะหลบลี้หนีปัญหานะคะเนี่ย บางคนกำลังจะเดินออกจาก กำลังจะเขากำชีวิตของเขากำลังพบปัญหากำลังมีปัญหาอยู่ในขณะนี้นะคะ และเขากำลังจะตัดสินใจเดินออกจากปัญหานั้นนะคะ มาดูกันต่อค่ะ พลังงานคนที่จบ กับคุณตอนนี้เขาอยู่ยังไงเขาเป็นยังไงนะคะ บางพลังงานก็มีความสุขมีครอบครัวใหม่ไปแล้วนะคะ เขาเริ่มต้น ชีวิตใหม่มีครอบครัวใหม่ นะคะ เห็นไหม มีลูกนะคะ มีพ่อมีแม่มีลูกเริ่มต้นใหม่บางคนก็ได้เริ่มต้นใหม่มีชีวิตใหม่ไปแล้วนะคะ อ่ะแล้วเรามาดูกันต่อนะคะคุณผู้ชม แล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณเขาคิดยังไงกับคุณคะคนที่จบจากคุณไปคนที่เขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะเขาคิดยังไงกับคุณนะคะมาส่องความรู้สึกเขากันนะคะ มีความรู้สึกแย่มากๆนะคะความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ เจ็บปวดแสนสาหัสเลยนะคะ เขาอาจจะจบกับคุณแบบความ จบไม่สวย บาดเจ็บทั้งกายและร่างใจเฮ้ยโอ้ยแม่หมอบอกผิด <laughs> บาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจบาดเจ็บสาหัสนะคะ เขาอาจจะ ความเจ็บปวดครั้งนี้เขาอาจจะฝังใจไปจนตลอดชีวิตของเขาเลยนะคะ สิบดาบนะคะความรู้สึกเจ็บปวดนะคะเมื่อนึกถึงคุณ อืม เขาอาจจะคิดว่าเขาทำความผิดกับคุณ อย่างมากมายก็ได้นะคะ เขามีความรู้สึกว่านะคะ คุณคงมีความสุขดีนะคะคุณคง และแล้วก็คิดว่าคุณคงไม่มีคนใหม่นะคะคุณคงไม่พบรักใหม่คุณคงไม่คบ คุณคงไม่รักใครได้อีกแล้วนะคะ เขาคิดนะคะ เกี่ยวกับคุณเพราะคุณคือเดอะสตาร์เห็นไหมคะ คุณจะอยู่อย่างสงบ ไพ่ใบนี้หมายถึงโสดด้วยนะคะ โสดสวยรวยมีความสุขนะคะ คุณอาจเขาคิดว่าคุณคงอยู่ แบบโสดๆสวยๆนะคะรวยแล้วก็มีความสุขนะคะ เอาว้าวนะคะะมาดูกันต่อแล้วเขามีความรู้สึกนึกคิดเกี่ยวกับคุณยังไงนะคะ อ่าเขาคิดเกี่ยวกับคุณยังไงนะคะ เขาคิดว่าคุณคงมีอนาคตที่ดีนะคะ คุณคงมองไปข้างหน้าคุณคงไม่กลับ มาหาเขาอีกแล้วนะคะเห็นไหมคุณจะมองไปข้างหน้าพร้อมกับอนาคตที่ดีนะคะพร้อมกับมี ความเป็นอยู่ที่ดีฐานะการงานดีนะคะอนาคตการงานดีความสุข คุณอาจจะมองไปข้างหน้าแล้วนะคะไม่กลับมาหันมามองเขาแล้วนะคะ อืมแล้วอะไรอีกคะ แล้วอะไรอีกที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณนะคะ เขาคิดจะตัดคุณนะคะ จะตัดคุณ จะไม่คิดเรื่องของคุณ แต่ทำไม่ได้นะคะ ทุกวันนี้ก็ยังวนเวียนคิดถึงเรื่องของคุณ เรื่องอดีตที่ผ่านมา เรื่องของคุณกับเขาตอนที่จบกัน ตอนที่อยู่ด้วยกัน ตอนที่มีชีวิตร่วมกัน มีสิ่งดีๆ สิ่งทั้งดีทั้งไม่ดีนะคะ เขาจะวนเวียนคิดถึง เรื่องของคุณตลอดนะคะ พยายามตัดยังไงก็ตัดคุณไม่ขาดนะคะ อ่า นะคะ เอามาดูกันต่อ แล้วก็มีความรู้สึกนึกคิดอะไรกับคุณอีกค่ะ ว้าวนะคะ คุณคือ The Sun นะคะ คุณเป็นคนดีที่หนึ่งนะคะ เขาคิดว่า อืม อยากจะเริ่มต้น ความคิดนะคะ แต่เขาจะทำได้หรือไม่ได้ก็อีกอย่าง แต่ความคิดก็คือเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ ใครเห็นไหมคะ เด็ก The Sun อยากจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ อยากจะให้ความหวังกับ อืม อยากจะให้ ความรู้สึกดีๆกลับมาอีกครั้ง อยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ เหมือนเด็กเนี่ยนะคะ อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ อืม ลบเรื่องไม่ดีนะคะ ลบสิ่งต่างๆ ออกให้หมดแล้วเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ซึ่งความจริงมันก็เป็นไปไม่ได้อะนะคะ คุณผู้ชม อ่ะ มาดูความรู้สึกนึกคิดของเขากันนะคะ ใบสุดท้าย อยากคุย อยากติดต่อสื่อสาร อยากโทรหาคุณ อยากติดต่อ อยากติดต่อถึงคุณนะคะ อยากส่งข่าวคราว อยาก อืม มีอะไรดีๆ อยากจะ คุยกับคุณนะคะ เห็นไหมคะ อยากส่งข่าว อยากคุย อยากโทรหา อยากติดต่อนะคะ อ่ะ เรามาดูผลสรุประหว่างคุณกับเขากันนะคะ คุณผู้ชม ผลสรุประหว่างคุณกับเขานะคะ หนึ่งใบ ไพ่ใบนี้แม่หมอตีความหมาย ไม่ชัดเจน ไพ่ใบนี้ชัดเจนนะคะ สรุประหว่างคุณกับเขานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณอดทนนะคะ อืม อดทน เหมือนว่าเรื่องเนี้ยระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มัน มันมีแต่เรื่องที่ทำให้ เสียความรู้สึก เสียใจ ทำลาย ทำลายความรู้สึก ทำลายจิตใจอย่างแรงนะคะ คุณผิดหวังเสียใจกับ เอ่อ คนคนนี้ คนที่จบเนี่ยนะคะ จบจากคุณไปเนี่ย คุณมีความผิดหวังเสียใจและฝังใจนะคะ จนคุณ เห็นไหมคะ แขวนตัวเองปล่อยแล้วนะคะ ปล่อยตาม เขาเรียกอะไรนะเนี่ย ปล่อยตามยถากรรม <laughs> แล้วแต่เวรกรรมนะคะ เขาเรียกว่าปล่อยนะคะ ปล่อยวางนะคะ อืม ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ระหว่างคุณกับเขาคุณปล่อยวางได้นะคะ ความเจ็บปวดที่ผ่านมาคุณก็พยายามปล่อยวางนะคะ รู้แหละว่ามันเจ็บนะคะ แต่คุณไม่เก็บมาคิดนะคะ คุณมองอีกมุมนะคะ อ่ะมาดูกันต่อ อุ๊ยจบนะคะ คุณผู้ชมชัดเจนนะคะ ผลสรุประหว่างคุณกับคุณกับเขาจบนะคะ เดทคำเดียวคือจบนะคะ อ่า ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่จะบอกอะไรนะคะ แต่ออกมาสองใบก็คือจบแล้วนะคะ เดทนี้จบเลยนะคะ อ๋อ ใบสุดท้ายนะคะ ถึงคุณจะคิดถึงเรื่องที่ผ่านมานะคะ คิดถึงอดีตที่ผ่านมา ที่เคยร่วมสร้างนะคะ คุณกับเขาเนี่ย ในอดีตอาจจะเคยก่อร่างสร้างตัวมาด้วยกันนะคะ จากศูนย์นะคะ เริ่มเก็บออม เก็บหอมรอมริบนะคะ อืม อยู่ด้วยกันมาก็ช่วยสร้างช่วย การสร้างครอบครัวมานะคะ ถึงคุณจะคิดอยู่บ้างแต่นะคะ แต่ว่ามันก็จบนะคะ ก็คิด บางทีเขาก็มีความดีนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีความดีเลยนะคะ คุณคิดถึงอดีตเหมือนกันนะคะ แต่คุณก็ไม่ได้ ไม่ได้ คิดที่จะกลับมานะคะ กลับมาคิดให้ทำให้ตัวเองเจ็บอะนะคะ เพราะว่าเดทขึ้นนะคะ แล้วคุณก็ปล่อยวางนะคะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะ มีทั้งเรื่องที่ดีนะคะ มีทั้งเรื่องที่ไม่ดีต่อใจนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณและก็รับแต่สิ่งดีๆนะคะ สิ่งไม่ดีก็ ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะคะคุณผู้ชม <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมอขออวยพรให้คุณจงสมหวังนะคะ กับสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำนะคะ ขอให้มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ